จากวิกฤตภัยแล้งและอุทกภัยอย่างรุนแรง จากลุ่มแม่น้ำป่าสักสู่โอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้แก่ประชาชน นับตั้งแต่อดีตในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักมีต้นน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ปริมาณน้ำจะเยอะมาก และสร้างปัญหาอุทกภัยในช่วงน้ำหลากไล่มาถึงลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร รวมถึงปัญหาความแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยราษฎร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริถึงการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำแม่น้ำป่าสัก ให้มีการศึกษาและพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอย่างจริงจังและเร่งด่วน ซึ่งกรมชลประทานได้สนองแนวพระราชดำริในปีพ.ศ. 2532 ทรงลงพื้นที่สำรวจสภาพแวดล้อมด้วยพระองค์เอง เขื่อนป่าสักได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2537 ใช้เวลาก่อสร้างเขื่อนเป็นเวลา 5 ปี ได้มีพิธีปฐมฤกษ์กักเก็บน้ำในเขื่อนในปีพ.ศ. 2541 และทรงพระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันหมายถึงเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่กักเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หลักการง่ายๆของเขื่อนคือ เขื่อนจะทำหน้าที่กักเก็บน้ำในช่วงเวลาน้ำหลาก และสำรองน้ำเพื่อนำมาใช้ในช่วงเวลาที่แห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำ ผลจากโครงการเขื่อนป่าสักก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภคน้ำเพื่อการเกษตร เพิ่มผลผลิตข้าวนาปรัง และยังพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางระบบนิเวศของน้ำ ก่อให้เกิดชนิดของแพลงก์ตอนเพิ่มขึ้น พบชนิดพันธุ์ปลามากกว่า100 ชนิด จนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและการประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ สร้างรายได้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน รวมทั้งการท่องเที่ยวมากขึ้น เป็นเวลากว่า 32 ปีแล้วที่เขื่อนป่าสักแห่งนี้ได้ชุบชีวิตชาวบ้านและเกษตรกรในจังหวัดลพบุรี สระบุรี ให้ลืมตาอ้าปากพ้นความลำบากยากแค้นที่เกิดจากภัยธรรมชาติ ทั้งหมดนี้อันเกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลและพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทรงเห็นประโยชน์อันมากมายมหาศาลที่จะได้รับจากการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักเพื่อการพัฒนาประเทศและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพสกนิกร นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร